เมื่อไม่นานมานี้ นักวิชาการโภชนาการอิสระท่านหนึ่งก็คือดอกเตอร์สง่าดามาพงศ์ได้เปิดเผยเคล็ดลับสุขภาพดี ด้วยการบริโภคไข่ โดยบอกว่า ไข่นั้นให้คุณค่าทางอาหารครบถ้วน และที่สำคัญไข่ไม่ใช่สาเหตุของคอเลสเตอรอลสูง ดอกเตอร์สง่าบอกว่า ในช่วงที่ผ่านมาราคาไข่ไก่มีการปรับขึ้นปรับลงซึ่งก็เป็นไปตามกลไกการตลาด ส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งแล้วก็จะกลับไปสู่สภาวะปกติอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นวัฏจักร ในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคก็จะไปวิตกกังวลกับมันเกินไป ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามไข่ไก่ก็เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดีที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงราคาก็ถูกสามารถจับต้องได้ และถ้าได้รับผลกระทบจริงๆในช่วงที่ไข่ราคาสูงขึ้นเราก็อาจจะกินน้อยลงหรือว่าไปหาโปรตีนอย่างอื่นมากินทดแทนเช่นเนื้อไก่เนื้อปลาเป็นต้น ราคาไข่จะขึ้นจะลง ไม่ใช่สาเหตุที่คนไทยกินไข่น้อยกว่าคนเชื้อชาติอื่นๆจากข้อมูลกลุ่มวิจัยเศรษฐกิจการปศุสัตว์ของกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาพบว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนไทยเนี่ยมีอัตราการบริโภคไข่ไก่เฉลี่ยเพียง สองร้อยยี่สิบสาม ฟองต่อคนต่อปี ต่ำกว่าคนชาติอื่นมากครับ อย่างเช่นประเทศจีน มีการบริโภคไข่ไก่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ฟองต่อคนต่อปี ญี่ปุ่นบริโภค สามร้อยสี่สิบห้า ฟองต่อคนต่อปี มาเลเซีย สามร้อยสิบสี่ ฟองต่อคนต่อปี แต่ไทยมีเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบสาม ฟองต่อคนต่อปี นั่นเพราะส่วนหนึ่งมาจากที่คนไทยมีความเชื่อว่ากินไข่และทำให้คอเลสเตอรอลสูง ซึ่งไอ้ความเชื่อนี้ฝังลึกอยู่กับคนไทยมานานหลายสิบปี ในขณะที่คนชาติอื่นเขาไม่ได้สนใจประเด็นนี้กันแล้ว เพราะมันยังไม่มีงานวิจัยชิ้นใดที่ระบุว่าการที่คนกินไข่ในปริมาณมากแล้วมันจะส่งผลให้มีคอเลสเตอรอลสูง ดอกเตอร์สง่าบอกว่าไอ้สาเหตุที่แท้จริงของคอเลสเตอรอลสูงมันมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสมเช่น กินอาหารที่มีไขมันสูง กินของที่มันมีรสชาติหวานจัด มันมาก กินแป้งเยอะกินผักผลไม้น้อย แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย ถ้าหากจะลองพิจารณาในอีกมุมหนึ่งจะพบว่า ไข่นี่คือสุดยอดของอาหาร มันเป็นอาหารที่อยู่คู่ครัวคนไทยมายาวนาน เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดี ในไข่แค่หนึ่งฟองมันอัดแน่นด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ราคาก็เข้าถึงง่าย และสามารถดัดแปลงไปใช้เป็นประโยชน์ได้หลากหลายเมนู ที่สำคัญก็คือเก็บไว้ได้นาน แต่ก็ต้องเก็บอย่างถูกวิธีนะครับ กรมอนามัยแนะนำว่าเด็กตั้งแต่หนึ่งขวบจนถึงผู้สูงอายุ ถ้าร่างกายปกติ ไม่มีโรคประจำตัว ไม่อ้วน ไขมันไม่สูง กินไข่ได้วันละฟอง ควบคู่กับการกินอาหารให้หลากหลาย เราควรจะกินโปรตีนจากแหล่งอื่นสลับกับการกินไข่ กรณีที่ผู้บริโภคบางกลุ่มมีคอเลสเตอรอลสูง ไขมันเกิน มีภาวะอ้วน ก็สามารถกินไข่ได้ตามที่หมอแนะนำ หรือสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ฟอง ทั้งหมดนี้คือหลักการง่ายๆของการกินไข่ และต่อไปนี้คือเคล็ดลับ ห้า ข้อที่ดอกเตอร์สง่าบอกว่า ถ้าเรากินไข่อย่างฉลาด จะได้คุณค่าทางสารอาหารครบ และช่วยให้มีสุขภาพดีได้ด้วย เคล็ดลับ ห้า ข้อมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลย กินไข่สุก อย่ากินไข่ดิบหรือไข่สุกๆดิบๆ เพราะไข่ดิบนั้นอาจจะมีเชื้อโรคที่ซึมเข้าไปทางรูเปลือกไข่ซึ่งมีรูพรุนๆอยู่ แล้วก็ปนเปื้อนอยู่ในไข่ขาว เช่น อีโคไลซาโมเนลลา เชื้อไข้หวัดนก กินไข่สุกดีที่สุดครับ เพราะร่างกายจะนำไข่ไปใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าไข่ดิบ แต่ถ้าชอบกินไข่ลวกก็ควรจะทำให้ไข่ขาวน่ะสุกเป็นสีขาว อย่าให้ใสๆเป็นวุ้นๆอยู่นะครับ ไข่แดงก็ให้เป็นยางมะตูม เคล็ดลับข้อที่สองก็คือ เวลากินไข่ให้กินกับผัก อย่ากินไข่เดียวๆ เพราะเราจะได้ไฟเบอร์หรือว่าใยอาหารไปช่วยดูดซึมคอเลสเตอรอลส่วนหนึ่งออกจากร่างกาย เคล็ดลับข้อที่สามก็คือ เน้นกินไข่ต้มหรือว่าไข่ตุ๋นมากกว่าไข่เจียวหรือไข่ดาว เพราะมันให้พลังงานต่างกันเยอะ ไข่ต้มหนึ่งฟองให้พลังงานเพียง เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ แต่ไข่ดาวหนึ่งฟองให้พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ ไข่เจียวฟูที่นิยมกินให้พลังงาน สองร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักอีกด้วย เคล็ดลับข้อที่สี่ก็คือ กินไข่แล้วต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีแคลอรี่สูง กินไข่แล้วควรจะหลีกเลี่ยงพวกปลาหมึก หมูสามชั้น อาหารมันๆ เพราะว่าเราได้ไขมันจากไข่ระดับหนึ่งแล้ว และเคล็ดลับข้อสุดท้ายก็คือ กินไข่แล้วต้องออกกำลังกาย ดอกเตอร์สง่าบอกว่าถ้าเราทำได้ทั้งห้าข้อแล้ว มั่นใจได้ว่าสุขภาพจะแข็งแรง สุขกาย สุขใจ ห่างไกลโรคได้แน่นอน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากดอกเตอร์สง่าดามาพงศ์นักวิชาการโภชนาการอิสระ